มากสุดกี่คนพร้อมกันน่ะ
4 1
มึงเป็นสี่หรือว่า
กูเป็น1
เฮ้ย รู้สึกความรู้สึกมันเป็นยังไงวะ
หมดคำจะ ความรู้สึกกูตอนนี้คือหมดคำจะพูดเลย
ฮะ เหมือนนะเสีย ว้าไม่มีตรงไหนว่างเลย
เชี่ย
ทำได้ทุกอย่าง
แสดงว่าอยากลองนั่นแหละ
ก็
เลียปากแล้วอยากลองนั่นแหละ
จับหรือยังจับหรือเปล่า
ไปดิวกันยังไง
อ๋อซื้อครับอ๋อซื้อครับ
อ๋อจริงเหรอ
อย่างเรื่องเซ็กอย่างเงี้ย คือคิดว่าสามารถเติมเต็มความรัก ได้ไหม
เติมเต็มได้ครับ
เป็นของคู่กัน
ใช่ก็เหมือนเห็นแบบมีข่าวหลายอย่างเซ็กได้แบบไม่เข้ากันครับอีกฝ่ายรุนแรงเกินไปอีกฝ่ายนุ่มนวลมันก็แบบอยู่ด้วยกันยากต่อให้แบบ ทุกอย่าง perfect กันหมดเลยแต่นี่มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่แบบมีปัญหาในหลายๆคู่
สนับสนุนโดย KKC คลินิก มีใครอยากสวยหล่อแนะนำที่นี่เลยครับ มีทั้งดูดไขมัน ยกกระชับ และปรับรูปหน้า ด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกว่า 18 ปี
และตอนนี้ก็อยู่ในรายการรูดซิปกับพอตไอซ์
รายการที่จะพาคุณมารูดซิปนะครับล้วงความลับแขกรับเชิญครับที่หล่อเท่และก็แซ่บ
ทั้งเรื่องความรักไลฟ์สไตล์และเรื่องเซ็กมาเลยครับกับแขกรับเชิญคนแรกมอสเดอะเฟส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมอสนะครับ มอสเดอะเฟสนั่นเองครับผม ผลงานตอนนี้นะครับ ว่างงานครับตอนนี้เพราะ
จริงเหรอ
ว่าถ่ายทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว
ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยมึงมีอะไรบ้าง
โอเค ผลงานที่ผ่านมาเด็ดดวงโจรกับทุกอณูฤทัยเสร็จไปครับ
เป็นละครเหรอ
ใช่ครับ มันมีละครแบบซีรีส์ เด็ดดวงโจรเป็นซีรีส์ของโมโนครับ
เรื่องไหนที่สนิทกับนางเอกนะ
<laughs> สนิททั้งสองเรื่อง
อ๋อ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 
ใช่ใช่เพราะว่าเจอกันในกองบ่อยไง
สนิทแบบไหน อ๋อ
อ๋อแล้วเจอนอกกองไหม
เหมือนอยู่ในกอง นอกกองเจอบ้าง
อืม
เพราะว่าเหมือนนัดเป็นกลุ่มใหญ่เป็นเลี้ยงปิดกล้องอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเลยพูดแบบตะกุกตะกัก
คุณจับผิดอะไรผมครับเนี่ย
ตอนนี้จะมีผลงานอะไรอีกไหมแบบว่า มีละครที่จะต้องเล่นหรือไป cast อะไร
น่าจะ มีมั้งครับ
อืม
เห็นคุยโปรเจกต์กับพิธีกรอยู่
อ๋อจะไปทำด้วยกัน
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายช่วย
เฮ้ย OnlyFans ครับ
อ๋อโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้
อย่าเห็นเข้าเฟรมนะ
OnlyFans ชายหญิงนะ
ชายหญิงชายหญิง
ไม่ชายชาย
โอเค OnlyFans แบบ
ใช่ปะเนี่ย
ชายชายไงอ๋อ
threesome
ใช่ปะเนี่ย
มันมีแต่ชายหญิงไงเดี๋ยวนี้ที่ดูอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เป็นชายชาย
สลับกัน
คุณเสพบ่อยแล้วเนี่ย <laughs> ผมขอเป็นพิธีกรแทนได้ไหม อยากรู้เรื่องคนนี้จัง
ใครพลิกตัวเร็วกว่าก็ได้ก่อนไง
อืม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพอด
มาถึงเรื่องความรักหน่อยตอนนี้โสดไหมครับ
ตอนนี้โสดครับแต่ก็มีคนคุยประปรายก็ศึกษากันไปเรื่อยๆไม่ใช่ก็
อืม
แยกย้ายกันไปเติบโตไง
อ๋อ
โสดมานานยังครับ
ก็หลายปีอยู่ครับใช่ครับ
แล้วที่ระยะหลายปีนี่คือระยะจากนั้นอะ
ก็แวะรายทางบ้างครับ
แวะ แวะปั๊ม
ก็ใช่มันก็มีแวะบ้างครับ
อ่า
อ๋อเดินทางระยะไกล
อ๋อ
ใช่
เออแล้วชอบสเปคแบบไหน
อ๋อแบบน่าจะฝรั่ง
เหรอ
ลูกครึ่งครับ feel ลูกครึ่งฝรั่ง
ลูกครึ่งฝรั่ง
สีผิวแทนหรือว่าขาว
ผิวแทนได้ขาวได้ครับสูงได้ชอบสูงเพราะว่าถ้าตัวเล็กมันยากไปนิดนึง
ชอบสูงสูงนะ มันเหมือน
แบบช่วงยืนกอดกัน
อ่าอ่า
เราจะได้ดมหัวไงเราไม่จุ๊บหน้าผากยาก
ยืนกอดกันนี่เราได้ดมหัว
อืม
แล้วเขาดมอะไร
น่าจะหัวนม <laughs> เออ
อ๋อ
ไหนลองนี่ลองนี่เพราะว่าส่วนสูงไอ้กับผู้หญิงที่เวลาไป
มึงก็ดูดีจังเลยเรา
นะ มันพอๆกันเลยนี่ลองดูหน่อยอยากรู้อยากรู้
น่าจะประมาณ 170 170ใช่ไหมสูงเท่าไหร่
ผม187ครับ
แค่ห่างกันไอ้นิดเดียว
อืมห่างไป10กว่า17อ่ะ
ครับ
<laughs> ไม่ต้องสืบทำไมนั่งสูง
ไลฟ์สไตล์ตัวเองเป็นยังไงนอนตื่นสายไหมเป็นคนขยันไหมขี้เกียจไหมอะไรอย่างงี้
ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ออกกำลังกายครับตอนเย็นก็เจอเพื่อนแล้วก็ hang out กันแบบ ค่ำหน่อย
บ่อยไหม
ประมาณตีสี่ตีห้า
ออกกำลังกายนี่คือ
ทุกวันเหรอ
ทั้ง
เกือบทุกวันครับตั้งแต่ช่วงสงกรานต์มานี่ก็แบบ
หมายถึงออกกำลังกายทุกวัน
เจอหน้า ออกไปกินเหล้า
<laughs>
แล้วค่อยออกกำลังกายตอนกลางคืนอีกทีหนึ่ง
<laughs> อันนั้น bodyweight
เอาได้ทั้งตัว <laughs> ได้ทั้งตัวตั้งแต่หัวจดเท้า
ใช้ร่างกาย
ใช่
เออ
อย่างมอสเนี่ยชอบออกกำลังกายนะแต่ไอซ์ก็อยากออกกำลังกายเหมือนกันแบบไอซ์เป็นคนขี้เกียจใช่ไหมล่ะแบบ
อยาก อ่า
อ่า
ไม่รู้ว่าออกงานยังไง
แต่อยากมีซิกแพคอ่ะ
อยากมีซิกแพคครับ
มีแบบง่ายๆที่เล่นที่บ้านไหมไม่ต้องเข้ายิมมีวิธี
ขยับเอวเยอะๆใช่
ขยับเอวแค่เอวเหรอโอ้ยสบายนะ
ใช่ครับ
อืม
ขยับแล้วเกร็งหน้าท้อง
ไหนขอลองทำท่าให้ดูอ๋อ
อืม โอ้ โอ้โห
อ๋อโอเคอย่าง
อ๋อ
ใช่
นี้นะ
ใช่ใช่
โอ้ไม่ได้ว่ะ
เกร็งหน้าท้องมันต้องม้วนม้วนก้นด้วย
ไม่คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไงวะ
เนี่ยอยากจะบอกว่าไอซ์อ่ะเป็นคนเข่าไม่ดี
ไม่ถนัดท่านี้ว่ะ
เขาไม่ดี
อืม
เพราะท่านี้แหละทำจนเข่าไม่ดีเลย
เออ ปกติสูบลมไง
เอ้ย ผมเห็นว่าคุณเจ็บ hamstring คุณทำท่าไหนครับ
ผมนอนเฉยๆครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่เขาได้ทำหรือเปล่า
อ๋อ
ผมนอนเฉยๆครับผมนอนเฉยๆ
โดนหักอกบ่อยนะคนเนี้ย
เอ๊ะเรารู้เยอะนะ
อ้าวโอ้มา
นี่
จำได้ว่าคุยผ่านอีกคนนึงทำไมเรารู้
ออฟฟิศ เออ ก็มาออฟฟิศทีไรก็แบบโดนอีกแล้วอ่ะ
เออการออกกำลังกายนี่
ปรึกษาเหมือนกัน นี่ปรึกษาเหมือนกัน
ออกกำลังกายกี่วันออกกำลังกายกี่วันปกติอ่ะ
ออกกำลังกายปกติ4-5 วัน
อ๋อ4-5 วันเนี่ยแนะนำไอ้หน่อยแบบทุกคนที่แบบอยากออกกำลังกายแบบสายขี้เกียจสายออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันอยู่ที่ว่าเราจะออกเอาหุ่นแบบไหนมากกว่า
ถ้าอยากได้นม
อยากได้นม เสริมหน้าอก
<laughs> ถ้าอยากได้ซิกแพคดูดไขมัน
อยากใช้ดูดไขมัน
แล้วมีท่าที่แบบง่ายๆไหมง่ายง่ายกว่าไอ้เนี่ย
อ๋อมีครับเหมือนนอนชันเข่าแล้วก็ยกตัวขึ้นเฉยๆครับ
อ๋ออย่างนี้แล้วก็ งี้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
เหนื่อยแย่เลยอะ
สักนิดหนึ่ง
เราต้องทำเร็วไหมหรือทำช้าครับ
มันอยู่ที่จังหวะของคู่เราด้วย
มันถึงปวดหลังไง
อ๋อเล่นเป็นคู่เหรอ
ใช่ครับ
มึงไม่ได้เล่นกับดัมเบลอะไรเงี้ยเหรอ
ฮะ เพื่อน save ไง
อ๋อเพื่อนเซฟอ๋อเพื่อน
เออ
อ๋อ
เซฟ
น้ำหนักเกิน
ท่านี้จะปวดหลังนะ
ไม่ท่านนี่ปวดทั้งตัว
แล้ว ปวดทั้งตัว
อืม มันจะเกร็งมันจะเกร็งทั้งตัวไง
เคยลองสูบลมปะเคยลองสูบลมปะ
ก็เคยลองอยู่
เออปวดขาปวดขาปวดขา
สูบลม สูบลมเป็นยังไงวะ <laughs> สูบลมเป็นยังไงวะ
นะ เราสูบลมสูบลมเป็นไง
คุณไม่เคยทำงานสูบลมแบบเก่าอ่ะไม่แบบดึงเงี้ยต้องขึ้นย่อขึ้นย่อเหมือนสควอตอ่ะ
ทำไปเพื่ออะไรวะ
มิติใหม่
มึงก็ทำเหรอไอ้
เออทำอยู่แล้ว
โอ้โห
มันก็ต้องมีลองบ้างเปลี่ยนสไตล์
อ่ะกูถามมึงมึงรู้จักกี่ท่า
มันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ เด็กน้อยนี่หว่าแล้วก็บอกตัวเองเป็นโค้ช
สรุปใครมาถามใครเนี่ย
อ่า <laughs> พิธีกร
ใช่ไหม เทปแรกก็โดน
พิธีกรช้าก็งี้แหละ
แขกรับเชิญเล่นแล้ว
อ่ะ
อยู่ไม่เป็นเลยเชียว
เอาเป็นว่าคือออกกำลังกายแล้วส่วนหนึ่ง
อ่า
อ่า
แล้วเรื่องกินนะเรื่องกิน
ไม่ได้คุมไม่ได้คุมอะไรเลย
คือกินไม่เลือก
กินไม่เลือกเพราะว่ารู้ว่าตัวเองใช้พลังงานแค่ไหน
อืม ใช่แต่ฝรั่งก็ได้แต่ไทยก็ได้หมดประเภทอาหาร
นะ มันก็ต้อง
อาหาร
อาหาร
ก็ต้องเปลี่ยนรสชาติไงเพราะว่ากินแบบเดิมมันจะจำเจกันไป
อ๋อ
แล้วแบบเหมือนสารอาหารมันอาจจะขาดบางอย่าง
อืม แบบกินฝรั่งปุ๊บเข้าร้านปุ๊บก็ไม่เข้าไม่ได้อีกเลยก็ต้องเปลี่ยนร้านใหม่ไปเรื่อยๆด้วย
เฮ้ยมีเข้าซ้ำได้ด้วยอยู่
อืมซ้
อืม
มันต้องดิว
มัดจำ
ดิวตอน
ำต้องมาจำไว้ก่อน
<laughs> ดิวดิวตอนออกดี
เออ
มัดจำแล้วก็
รอบแรกก็มาจำไว้ก่อนรอบสองก็ไปซ้ำไปดู
ๆใช่ ใช่
ว่าร้านนี้มันอร่อยจริงปะวะน้ำหนักมือดี
อ่า
อืม
ใช่ไหม
ถ้าน้ำหนักดีก็ดิวกันไว้
อ่าถ้าไม่ดีก็
อืม
คุยแบบปลองดองปลองดองไปเรื่อย
เปลี่ยนร้าน เฮ้ยงั้นถามก่อนว่า คนที่เข้ามาจีบหรือเข้ามาคุยเนี่ยมี เพศไหนบ้างมี LGBTQ ไหมหรือมีแต่ผู้หญิง
ๆส่วนมากมีทั้งหมดเลยครับ
แล้วชอบให้แบบว่า LGBT แบบเข้ามา คุยเข้ามาเตาะอย่างนี้ไหม
จริงๆมันก็เป็นสีสันเพราะว่า LGBT เข้ามาจีบมัน เหมือนจีบในรูปแบบใหม่ที่ผู้หญิงไม่เคยทำมันก็เลยแบบ
อืม
ดูสนุกดีแบบคุยคุยเล่นๆนะ
อืม
อืม
เหมือนเราแค่สนุกแค่ตรงนั้นแต่ไม่ได้แบบสานต่ออะไร
เคยเจอแบบว่าคนที่เป็น LGBTQ เนี่ยมาถามแบบถามแปลกๆแบบที่คนอื่นเขาไม่ถามมันอ่ะอืม
ไม่ค่อยส่วนมากไม่ค่อย
เนาะ
ใช่
แบบว่าใช้ผมในการมีเซ็กบ้างไหมเธออะไรอย่างงี้ไหม
ส่วนมาก
แบบ
อ่าก็
คนอื่น
มีใช้บ้าง
เขาแบบใช้เขาถูเธอใช้ผมถูไหมอะไรอย่างงี้แบบ
ส่วนมากจะใช้ ผมฝั่งตรงข้าม งงงงไงดิ
กูก็งง
รวบรวบรวบทั้งหมดแล้วก็
<laughs> กำลังนึกภาพตาม
อ๋อแล้วก็เอาไป
จับไว้ ไม่เคยทำอีกแล้ว วันหลังวันหลังถ้ามึงจานนี้โทรหากูเดี๋ยวกูไปเป็นโค้ชให้
ยังไงวะ
คืออะไรมึงจะออกแบบการมีเซ็กให้กูอย่างนี้เหรอ
เออมิติใหม่ลองดู
เฮ้ยไม่ เดี๋ยวอยู่ในห้องพอตเตอร์ก็ทำไป
เหมือนออกแบบบ้านอย่างนี้เหรอ
<laughs> มอนอยู่ข้างๆเฮ้ยมึงทำอย่างนั้นมึงทำอย่างนั้นเนี่ย
เออใช่ใช่มันต้องขยับซ้ายนิดนึงแล้วก็เออกระดก
เออ
อย่างนี้เหรอออกแบบการมีเซ็ก
ใช่
อืม
อืม
อาชีพใหม่อะเนี่ยดีนะ
อาชีพใหม่
เออ
ดีนะเหมือนแบบออกแบบบ้านไง
ใช่
หนึ่งสองสามท่าไหนท่าไหนเริ่มจากอะไรอะ
อืม ใช่การที่จะบิวถึงจุดสุดยอดได้อะ
อืม อันนี้มึงจริงจังใช่ไหมเนี่ย
มันมีหลายท่าจริงจังจริงจังเลย ศึกษามา
เฮ้ยแต่ว่าเรื่องเซ็กมันก็เป็น มันเป็นองค์ประกอบของความรักเหมือนกันนะใช่ไหมใช่ไหมถ้า
ใช่ครับ เหมือนถ้าแบบคู่ไหนมันไม่เข้ากันมันมีสิทธิ์เลิกกันได้เลย
อืมใช่ใช่
บางคนแบบ มีความต้องการสูงบางคนแบบ
อืม
นานๆจัดให้ทีมันก็แบบทะเลาะกันได้บางทีมีบ้านเล็กบ้านน้อย
หรือบางทีมีกัน มีกันแล้ว เราเจ็บเงี้ยเคยเจ็บ เอวปะเคยเจ็บตรงไอ้นี่ปะ
เคย
โดนบดอ่ะ <laughs> เอออย่างนั้นก็เข้ากันไม่ได้เออ
ใช่ ตะบี้ตะบันบทเชีย
ไม่รู้จะหมั่นเคี้ยวอะไรขนาดนั้น
ร้องเหมือนกันร้องบอกว่าเจ็บไม่หยุด
อ๋อ
คิดว่าสนุกบ้าง
<laughs> เขาคิดว่าเสียวอะ
<laughs> โอ้โอ้ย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 
สไตล์การเซ็กของเรามันเป็นแบบไหน
ส่วนมาก ที่ตัวเองชอบนะครับ
อืม
มีความแบบ ซาดิสนิดนึงแต่ก่อนจะซาดิสมันจะแบบเริ่มจากพื้นฐานแบบนุ่มนวลไปก่อน
อ๋อ
อืม
เพื่อให้ผ่อนคลาย
พอเสร็จปุ๊บก็
แล้วมีอารมณ์ร่วม
แล้วก็ขว้างโต๊ะเคว้งโต๊ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบเอาโต๊ะตีหลังผู้หญิง
พอถึงจุดสุดยอด นิดนึง
<laughs> อันนั้น BDSM
รู้จักคำว่านิดนึงไหม
อ๋อนิดนึงนิดนึงโอเคโอเคมันจะแค่แบบ
อ่า ถ้าแบบนั้นไม่เหมือนฆาตกรเหรอ
อ๋อนิดนึงก็แค่เหมือน feel แบบเอาหมวกกันน็อกมาถู
เฮ้ย
สีข้างเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ อันนี้เคยทำไหมเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เคยทำไหมเนี่ย
เออก็คือตอนเล้าลมนี่อะไรก็นุ่มนวลไปก่อนแล้วพอมันถึง จุดหนึ่งอ่า
เริ่มใช่พอมันเริ่มแบบเหมือนมีอารมณ์แล้วก็ถามว่าแบบ
พอถึงจุดหนึ่ง
ชอบแบบไหนต้องการอะไร
อืม อืม
เราก็จะไปในทางเดียวกันเพราะว่ามันคือกิจกรรมร่วม
ใช่ใช่
มันเป็นความรู้สึกร่วมกันถ้าอีกฝ่ายหนึ่งแบบตะบี้ตะบันอย่างเดียวอีกฝ่ายหนึ่งแบบชอบนุ่มนวลมันก็ยาก
เออ อืม
เราต้องแบบสวิตช์เปลี่ยนไปได้
แล้วเคยเจอแบบซาดิสมากๆเลยไหมแบบ เทียน
ซาดิสกว่าเราอะคิดว่าเราซาดิสแล้ว
แส้อะไรเงี้ย เราไปถึงนั่นหรือเปล่า
เคยเจอ
เหรอแล้วเป็นไง
ใช่ ครั้งเดียวพอ
<laughs> แล้วความรู้สึกตอนนั้นเป็นไง
รู้สึกว่า ตอนนั้นเนี่ยเลิกก็ช่วงนั้นอะสนุกแต่พอหลังจากนั้นก็แบบโอ้โห
อ่า
เฮ้ยทำไมกูได้แผลมาเยอะจังวะ
กูทำไปทำไมวะ
แส้ แส้เล็บ
มันขูดเต็มไปหมดเลยแบบ
ไม่ให้เขาตัดเล็บก่อนนะ
พอ
ไม่ให้เขาตัดเล็บก่อนเหรอ
โอ้โหช่วงนั้นจะมีเธอตัดเล็บก่อน <laughs> มันทันเหรอ
เออ
โอ้โห มันไม่ได้อะ
แส้เซ่อ เอออะไรเขาเรียกว่านะพวง
กุญแจมือ
กุญแจเออ
พวงกุญแจ
<laughs> น่ารัก
น่ารัก
กุญแจมืออย่างนี้เคยลองไหม
เคย
ไขว้หลัง
ไขว้หลังไขว้บนไขว้หน้าได้หมดเลย
เขาหรือมึง
ไขว้ขา กูเป็นคนทำ
ทำเขา
ใช่
ลองเปลี่ยนบ้าง ให้เขาทำมึงดู
เออว่ะน่าสนใจแฮะ <laughs> ลองเดี๋ยวลอง
ของไงก็ ประมาณเหมือนกันนี่แหละแบบเริ่มแบบนุ่มนวลแล้วพอแบบตอนแรกๆก็นุ่มนวลไปก่อนแล้วพอเข้าได้เข้าเข็มก็
ใช่
เออ อะไรประมาณนี้แต่เราไม่ได้บีบจริงไงไม่แต่เราก็ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบว่า แซ่อะไรเงี้ยแล้วก็
แค่บีบคอ
ส่วนมากจะแบบ
มันไปตามอารมณ์
รวบผมดึงข้างหลัง
ก็มีบ้างหน้าอะไรเงี้ย
ตบหน้าตบตูด
ตบหน้าบีบคอ
ตบหน้าแต่ตบไม่เบาเอ้ยตบไม่แรง
อืม
ตบไม่เบา
บีบคอจนแบบหยุดหายใจแล้วก็มาปั๊ม
เออ
อย่างเงี้ย
อันนั้นไม่ฆาตกรรมเลย
ได้ feel ไงได้ feel
เออ
ไอพิธีกรคนนี้มันดูแปลกๆนะ คุณเคยทำไหมเนี่ย
มันเคยทำหรือเปล่าเนี่ย
จริง
เออ
พูดเหมือนรู้แต่ไม่เคยทำ
ไม่มันเคยทำอย่างนี้แน่เลยอะใช่ไหมเคยทำปะ
อะโอ้ก็ เกินแบบบีบคอจนเขาหายใจไม่ออกแล้วปั๊ม
เออ
ให้เขาหายใจ
โอ้
หลายปอด
แล้วก็มีอะไรต่อโอ้โหไม่ใช่คน
เออ ใช่ใช่มึงอะไม่ใช่คน
แล้วชอบให้เขาขึ้นหรือว่าชอบเราขึ้นเอง
ทั้งสองครับ
อืมสลับกัน
ใช่
หมายถึงสองคนพร้อมกัน
แต่ตอนแรกเราจะเปิดเกมไปก่อนใช่ไหม
ใช่ตอนแรกจะเปิดเกมครับตอนแรกก็ เละเทะอุ้มลาก
อ๋อ
ทำทุกที่
แล้วเหนื่อยไหม
สายเปิดเหมือนกันเนี่ย
นอนเหนื่อยก็เปลี่ยน
ฮะ
เหนื่อยก็เปลี่ยนใช่ไหม
จะใช้คำว่าเหนื่อยก็เปลี่ยนใช้คำว่าผัดกันใช่ผู้หญิงสู้มันก็ผลักแล้วก็มาเลยจ้า
หรือว่า เออ
ฮู้ฮู้
<laughs> กูชอบพูด เออ
ขั้วม้าขั้วม้า
งั้
เออ
นแสดงว่าแบบ เป็นคู่เนี่ยเคยแล้วมากสุดกี่คน
อืม
พร้อมกันน่ะ
4-1
มึงเป็นสี่หรือว่า
กูเป็นหนึ่ง
เฮ้ย รู้สึกความรู้สึกมันเป็นยังไงวะ
หมดคำจะ ความรู้สึกกูตอนนี้คือหมดคำจะพูดเลย
ฮะ เหมือนนะเหมือนอาเซีย
อืมแล้วก็คืออื้อหือ
ว้าไม่มีตรงไหนว่างเลย
เชี่ย
ทำได้ทุกอย่าง
แสดงว่าอยากลองงั้นแหละ
ก็
เลียปากแล้ว จับหรือยังจับหรือเปล่า
<laughs> ไม่เลย
ไม่คือในใจคือแบบ
กำลังจินตนาการอยู่ว่าทำอะไรได้บ้าง
เออจินตนาการอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงวะไปดิวกันยังไงเนี่ย
อ๋อซื้อครับ
อ๋อเดี๋ยว เออ
ชัดเจน
โอเคกูก็คิดอยู่ว่าทำไมกูไม่เคยดิวได้วะ
ชัดเจนไอ้เหี้ย
มันเดียวไม่ได้สิหนึ่งอ่ะ
อย่างนี้ เออ
อยากรู้เราซื้อ
ใช่
ชอบให้คนมาจีบหรือว่าชอบไปจีบเขา
จริงๆได้ทั้งหมดครับ
แต่ส่วนใหญ่ไปจีบ
ใช่ส่วนใหญ่เราจะเป็น
เพราะ
คนรุกเพราะว่า เหมือนเราให้เกียรติเพราะว่าให้เกียรติความรู้สึกตัวเองด้วยให้เกียรติผู้หญิงด้วยถ้าให้ผู้หญิงไม่จีบมันก็รู้สึก อ่ะคนอาจจะมองว่าแบบผู้หญิงแรงหรืออะไรก็ได้แบบแต่ทุกวันนี้มันก็แบบสิทธิเท่าเทียมแล้วมันก็เลยแบบ
อืม อ่า
เฉยๆแต่ก็ยังชอบเข้าไปจีบอยู่ดี
แล้ว แล้วถ้าผู้หญิงเขาเข้ามาจีบเนี่ยเราชอบไหม
ก็ชอบครับ
หรอ แบบว่าถ้าสมมติว่าเข้ามาแล้ว ไม่ใช่สเปคเราเลยล่ะ
อ๋อถ้าไม่ใช่สเปคก็คุยเป็นเพื่อนไปเลย
เซ็กครั้งไหนเนี่ยที่ ประทับใจสุดแล้วก็รู้สึกว่ามันพิสดารและแปลกประหลาดสุดเอาประทับใจก่อน
เหมือนทุกการกระทำของเราอ่ะเหมือนเราละเอียดและแบบเต็มที่กับมันทั้งสองฝ่ายมันก็เลยแบบรู้สึก มีความรู้สึกดีทุกครั้ง
การที่แบบไปเริ่มเล่นเกมเนี่ย เราจะต้องเริ่มจากอะไรก่อน
แล้วก็
ถ้าสมมติกอดจูบ
กอดจูบ
ใช่แล้วก็ลูบไหลๆลงมาก่อน
แล้วเราชอบให้เขาแบบ เราไหลไปก่อนหรือชอบให้เขาไหลลงมาก่อน
แล้วแต่คนถ้าเป็นสถานที่ก็จะเป็น ถ้าที่รีบก็
อ๋อ
มุดหัวลงไปก่อน
<laughs>
ก็เล้าไปถึงขา
อ่า
บางทีก็ใช้มือ ตรงนั้นก่อนปากข้างๆตรงแบบ ช่วงขาตรงนี้
อ่าอย่างเงี้ย
แล้วแบบหรือไม่ต้องหน้าท้องแบบลงไปอย่าเพิ่งเข้าไปถึงจุดนั้น
เวลาเสร็จแล้วมอสวิญญาณออกจากร่างเลยไหมหรือว่ายังไง
ไม่ครับยังสบายอยู่ต่อได้
ฟิต วันหนึ่งอ่ะ มากสุดกี่ครั้ง
ยังไม่เคยลองเอาตัวเองแบบแรงหมด
เหรอ
ใช่
แล้วเคยมากสุดสถิติกี่ครั้งต่อวัน
เช้า เย็นแล้วก็ เย็นเรื่อย
<laughs> เหรออันนี้เขาเป็นคนขอเราต่อหรือว่าเราหรือว่ามองตากันแล้วก็รู้ใจ
ๆใช่ มองตาแล้วก็ไปเรื่อย
อ๋อ
แต่เหมือนเราแค่พูดเปรยแล้วว่าแบบวันนี้ขอ
อืม
ลองกันไหม
อืม
อะไรพวกนั้น
ถึง10ไหม
ไม่รู้ครับแต่แบบผู้หญิงบอกว่าแค่แบบ ขาสั่นเลยผมก็ปล่อยให้นะปล่อยให้ไปพักละ
ขาสั่นมันปล่อยให้ไปพัก
<laughs> ถ้าขาไม่สั่นไม่ปล่อยแล้ว
ไม่ปล่อย
เลือดเย็นขนาดไหนอ่ะ
อืม
อ้าว ก็ปล่อยให้ไปพักไงไม่ทรมานต่อไง
แล้วแบบหลังจากเสร็จเลยอะ take care เขาต่อยังไง
เสร็จแล้วก็นอนดิ
ต่างคนต่างนอน
<laughs> ก็นอนกอดกันไง
อ๋อต่างคน
มีแบบเสร็จแล้วแบบไปจูบไปกอดอะไรเงี้ย
ได้แค่ ใช่ใช่ปกติครับหรือไม่ก็แบบไปเอาน้ำมาให้กินหรืออะไรพวกนั้น
เคยคิดจะทำแบบทำยอดไหมแบบทำยอดแบบให้สูงสุดอะไรเงี้ยตั้งเป้าไว้แบบวันนี้แบบสัก17ว่ะ17 18 น้ำอย่างงี้
อ่า ยังไม่เคยเจอใครสู้ขนาดนั้น
แล้วพอหลังจากนั้นอ่ะเรา take care กับเขายังไงต่อ สมมุติว่าเป็นเซ็กที่แบบเราชอบอ่ะสมมุติเป็นเพื่อนมัดจำใช่ป่ะแล้วเราก็
อ่า
take care ยังไงต่อถ้าเราชอบเราอยากจะซ้ำ
ก็คุยตกลงหรืออะไร กันเรื่อยๆอาจจะไปหาบ่อยหน่อย
อ่า <laughs> เออ
อ๋อ
ไปหาแบบว่าไม่ได้ทำอะไรแต่ว่า
<laughs> ก็ได้ครับ
อืม
ใช่ไม่จำเป็นต้องทุกครั้งก็ได้ครับ
จุดเสียวอยู่ตรงไหน
ข้างล่าง
คางคางใช่ไหม
น้องใช่ใช่ ใช่แถวแถวคาง
อ๋อ
แถวแถวเส้นสลึงแถวแถวนั้น
อ๋อนี่ก็ยิ้มไม่หยุดเลย <laughs> แต่ว่าชอบ
<laughs> มึงคิดภาพตาม <laughs> มึงคิดภาพตามมันไปคางยังไงวะ
ชอบ ชอบเหมือนกัน
คางไงแถวเส้นสลึงแถวแบบ
เหรอไม่เคยอ๋อ
แถวตรงแถวหัวแตกใช่
ไม่ก็เปรียบเหมือนแบบว่าคางเนี่ยเป็นหัว เป็นหัว
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยกูตามไม่ทัน
เออเหมือนเนี่ยเปรียบภาพเป็นหัวอย่างนี้เออแล้วนี้เป็นช่วงแบบช่วงสลึงอ่ะ
โอเคโอเค แล้วภาพเลยขาไป
เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วเอา
นึกออกใช่ไหมนึกออกเออ
อ่าโอเคโอเค
หัวอธิบายเนี่ย
เออ
อันนี้เส้นหมอยมั่ง
เออ
ถ้าคุณไม่มีคู่เลยไม่มีเพศสัมพันธ์ได้กี่วันแบบที่ทนได้ทั้งแบบว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วก็ช่วยตัวเอง
<laughs> จริงๆอยู่ได้นานครับ
โอเค
อืม
ใช่ถ้าแบบถ้ามีกิจกรรมทำหรืออะไรทำเรื่อยๆก็จะไม่คิดเรื่องนี้แต่ถ้า
อืมสมองว่าง
ใครเริ่มมาจุติเมื่อไหร่ก็เอาแล้วไหลแล้ว
แล้วเคยเป็นว่าแบบว่างๆไม่มีอะไรทำก็ไปช่วยตัวเอง
ไม่ครับ
เหรอ
ใช่
แสดงว่าเราเป็น
<laughs> เย้ย
<laughs>
เป็นคนเดียวเนี่ย
ใช่
แล้วว่างบ่อยซะด้วย
แล้วคุณล่ะครับ
ก่อนนอนเงี้ย
นะ
ผมอยากรู้พี่ก่อนบ้าง
ถ้าเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ย ทนได้อยู่ เพราะว่ายาก
ไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
มันได้แต่ว่าไม่แต่ไม่อยากทำเขา
ได้จับมือ อย่างเดียว
เออไม่อยากทำเขา
อ๋อ เป็นสุภาพบุรุษ
มันเคยเล่าให้ฟังอ่ะที่มัน
กาย
ไปบ้านผู้หญิงแล้วไป
ไปนอนจับมือ
ไม่มันไปต้มมาม่ากินอ่ะ
ไม่เคยเล่าไม่เคยเล่า
อ๋อเหรอ
ก็คือเหมือนตอนนั้น พี่คนหนึงแบบว่าพาไปเที่ยวพาไปเที่ยวพาไปเที่ยวเสร็จปุ๊บก็ไปเจอสาวสาวก็มาเป็นคู่กันพี่ก็ดิวอีกคนนึงมันก็เหลืออีกคนนึง
อ่า อ่า
ก็เป็นคู่กันพี่คนนึงให้กูอีกคนนึงรวมกันก็เลย
อ่าพี่ สมมติว่าพี่ไปเสร็จงานใช่ไหม
พากลับบ้านไงพากลับบ้านก็คือแบบให้ดิวคู่แล้วพากลับบ้านเสร็จปุ๊บฮูฮ่าฮูฮ่า <laughs> อยู่บนสุดนะ
<laughs>
<laughs> เสียงดังมาก
อืมฮึ
ปุ๊บพอตอนเช้าตื่นมาบอกว่าเป็นไงดีไหมไม่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมอ่ะ ก็ผมเห็นเขาเมาแล้วไม่ไหวผมก็เลยเดินไปต้มมาม่าให้เขากิน
เอาคำไหนมาด่าดีเนี่ย
ต้มมาม่าให้เขากินแล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาไม่กินไม่เป็นไรผมก็เลยนั่งกินเองพอนั่งกินเองผมก็ง่วงง่วงผมก็หลับอย่างเรื่องเซ็กอย่างเงี้ย คือคิดว่าสามารถเติมเต็มความรัก ได้ไหม
เติมเต็มได้ครับ
เป็นของคู่กัน
ใช่ก็เหมือนเห็นแบบมีข่าวหลายอย่างที่เคยดูกันใช่ไหมครับที่แบบไปนอกใจไปมีเมียน้อยเพราะว่าแบบอีกฝ่ายไม่ทำการบ้านแล้วอีกฝ่ายมีความต้องการเยอะอีกฝ่าย ไม่สนองให้เลยมันก็แบบมีปัญหากันได้หรือแบบ บางทีเซ็กได้แบบไม่เข้ากันครับอีกฝ่ายรุนแรงเกินไปอีกฝ่ายนุ่มนวลมันก็แบบอยู่ด้วยกันยากต่อให้แบบ ทุกอย่าง perfect กันหมดเลยแต่นี่มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่แบบมีปัญหาในหลายๆคู่
นิยามคำว่ารักสำหรับมอสให้ฟังหน่อย
คำว่ารักเหรอมันคือการที่แบบ ทุกอย่างต้องไปด้วยกันไปด้วยความเข้าใจแบบทุกคนมีความสุขไปทั้งสองฝ่ายเหมือนมีอะไรก็คุยกันตรงๆ เหมือนสมมติว่าเราต้องการอันนี้เราก็พูดแบบนี้ไปเลยอย่าไปพูดแบบอ้อมค้อมทำเป็นประชดประชันผู้ชายอย่างเรา
อืมมัน
พูดประชดไปเถอะ
ไม่ค่อยจะเข้าใจ
ไม่รู้เรื่องหรอกถ้าพูดตรงๆต้องการอันนี้จบทำได้ก็บอกทำไม่ได้ก็ขอปรับ
ค่อนข้างโง่
<laughs> ไม่ผู้ชายมันจะ บางทีผู้หญิงต้องการอะไรเราอาจจะไม่รู้ไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เอาฝากผลงานกับ
ผลงานตอนนี้ก็น่าจะมี เด็ดดงโจรครับ on air น่าจะกรกฎานี้ครับแล้วก็ทางช่องโมโนแม็ก
แล้วช่องทางการติดตาม IG Facebook อะไร
ช่ องทางการติดตามIG ครับ mos underscore ครับ mos มอสพิเชษ underscore ครับ mospichet
โอเค
underscore ครับ Facebook ก็เหมือนกันครับ mos ตัวใหญ่ mos แล้วก็ phichet ครับ
แล้วก็มารูดซิปกันใหม่นะครับกับ EP หน้าครับมาดูกันครับว่าคนต่อไปเนี่ยจะเป็นใครผมบอกเลยว่าหล่อแซ่บแน่นอนครับอย่าลืมกันนะครับ